สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่หน้า อิมพีเรียลเวิลด์ สำโรงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดิน เที่ยวข้างในกันนะครับ ในบรรยากาศหัวค่ำอย่างนี้นะ ให้ดูวิว รอบๆกันก่อนนะ นี่ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ แสงสีสวยงามนะครับ ตอนนี้ เวลาหัวค่ำอย่างนี้นะครับ ข้างในมีอะไร มี มองเห็นแสงไฟ สวยๆนะครับ เข้ามาแล้วครับ นี่คือชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไป ทางนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ เดี๋ยวเดินชมตลาดสักแป๊บ ตรงนี้ก็มีร้านขนมจีบขนมจีน นี่ครับขนมจีนแล้วก็มีที่ให้นั่งทานด้วย มีส้มตำ คือตอนนี้ณตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะออกไปแล้วลองเดินไป หลายๆชั้นของ อิมดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวออกจากตลาดแล้วก็ เดินไปตามชั้นหนึ่ง ตอนนี้อีเวนต์ตรงนี้จากเดิมที่เขาเป็นเครื่องนอนเขาก็เปลี่ยนเป็นแฟชั่นแล้วนะครับ เป็นเสื้อผ้ารองเท้าเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้า สุภาพสตรีสุภาพบุรุษนะครับ ครับตรงบริเวณนี้นะครับแถว สเวนเซ่นตรงข้ามสเวนเซ่น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นหนึ่งนะครับ นี้เราขึ้นมาชั้นนี้นะครับตรงนี้จะมีอะไรโมชิโมชิ ฟังกี้ฟลาย โมชิโมชิก็คือขายของ สินค้าญี่ปุ่นนะ แล้วก็มี C1 มีร้าน C1 อยู่ตรงนี้นะ ถ้าเป็นบิ๊กซีแล้วก็จะมี จุดที่เด็กๆ นะครับ เล่นสนุกกันนะครับแล้วก็มี KFC ทางนู้นแล้วตรงนี้จะเป็นคอนเนอร์กาแฟณบางกอก ถ้าเราวนมาทางนี้นะครับเราก็จะมองเห็น จุดที่เป็น ตลาดน้ำหน้าสำโรงนะครับอันนี้ชั้นสองด้านนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป เราขึ้นมาชั้นนี้มีอะไร ก็มีร้านขายโกว้าว แล้วก็คิดนะครับแต่เราจะไปด้านนี้นะครับจะไปด้านสปอร์ตเวิลด์ จะเดินไปทางด้านสปอร์ตเวิลด์ สปอร์ตเวิลด์แล้วทางนู้นจะเป็นอะไรทางนู้นจะเป็น แฟชั่นนะครับแฟชั่น ทางนี้ก็จะมีศูนย์บริการเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ อันนี้ชั้นนี้ต้องยกให้เป็นของสุภาพสตรีไปเลยนะครับ ยาวไปเลยนะครับ ทั้งชั้น จากตรงนั้นเดิน อ้อมมาทางนี้นะครับ ก็จะมี Mr. DIY มีร้าน กีตาร์นะครับ ชื่อร้านอะไรเดี๋ยวเดินไปดูกัน ร้านกีตาร์นี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย Music Arms Music Arms นี้มี นาบิชา นาบิชา มีมุมให้นั่งด้วยครับ ตรงนี้น่านั่งนะ มีมุมให้นั่งด้วย อันนี้ก็เป็น วิวมุมสูงอีก ของตลาดน้ำนะครับ จากตรงนี้เราไปกันต่อแล้วขึ้นอีกชั้นนึงครับ นี่เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้น4นะครับ ชั้น4โอ้ทรูปิดแล้วนะครับตอนนี้ ครับชั้น4เราถ้าเราเดินสลับมาด้านนี้นะครับ ก็จะมีดิจิตอลเวิลด์แต่วันนี้ทรูทำไมปิดเร็วทุ่มครึ่ง เลยดูมืดไปหน่อย ครับชั้น4ครับดิจิตอลเวิลด์นะครับ มาต่อครับดิจิตอลเวิลด์ชั้น4นะครับ ก็จะมีหลายค่ายมีอะไรอยู่ตรงนี้หมด ศูนย์บริการ AIS DTAC ฝั่งนู้นไกลๆก็เป็น Power Buy นี่ตู้อะไรเหรอเป็น photo booth ถ่ายภาพ นี้เราก็จะลงไป อันนี้คือลงจากชั้น4มานะครับ เมื่อกี้เดินมาก็ครบรอบแล้วขึ้นมา4ชั้น แล้วนี้ก็จะมาดู วิวอันนี้ลงมาอีกชั้นหนึ่งครับเป็นชั้น3วิวของตลาดน้ำสำโรง มาดูวิวตรงนี้รวมๆอีกรอบนึงนะครับที่ชั้น2นะครับ ท่าน้ำสำโรงนะครับ ตลาดน้ำณท่าสำโรง เดี๋ยวเราจะลองเดินผ่านไปทางชั้น2นี้นะครับไปลง โซนบันไดเลื่อนตรงกลาง ก็มีอะไรบ้างนะ นี่ครับตรงนี้เขาก็จะมีทั้งร้านเครื่องดื่มแล้วก็ร้าน ขายของประดับของเครื่องใช้เครื่องสำอาง ครับชั้นนี้คือ ชั้น2นะ เราหาทางลงบันไดเลื่อน เดี๋ยวเราลองขึ้นไปก่อนดีกว่าลองขึ้นไปดู อันนี้ก็มีร้านขนมเกาหลี มีอะไรราคาดึงดูด100 170 250 100 100 100เดี๋ยวลองขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับว่ามีอะไร วันนี้เราพาทัวร์ Imperial ข้างล่างเหมือนเขาจะมีงานคล้ายๆกับ เกี่ยวกับ ศาสนานะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาชั้นนี้ชั้น3หมอตรงนี้ น่าจะเป็น Fashion Street นะ ถ้าจำไม่ผิดก็สุภาพสตรีนั่นแหละ Fashion Street เดี๋ยวลองไปดูป้ายข้างหน้าป้ายชื่อข้างหน้า ใช่จริงๆ Fashion Street ตรงนี้มีร้านเบบี้ นมข้นชาออร์แกนิก มีร้านชาออร์แกนิกซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็เดินมาทางนี้ แบบนี้เสื้อผ้าหน้าผมเล็บรองเท้า เดี๋ยวลองขึ้นชั้น4ตรงนี้ พอขึ้นมาก็เจอจิ๊บอยู่นี่เลยนะ ขึ้นตรงนี้นะมีจิ๊บ มี Advice มี G Good อ๋อเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นี่ครับก็เป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ เยอะแยะเลยครับแถวนี้ ชั้น4เดินมาทะลุจนมาออก IT City ตรงนี้ละ ถ้าทะลุออกจาก IT City มาตรงนี้จะเป็น food court นะครับต้องใช้คูปองซื้อนะ จะเป็น food court ก็มีร้านขายของนี่ครับเป็น food court ของ Imperial นะ แล้วชั้น 5 จะเป็นพวกนี้ครับพวกเกมนะครับ Metropolis Game Center นะครับข้างบนก็จะมีโรงหนังด้วย แต่วันนี้คงไม่ได้ขึ้นไป แต่เดี๋ยวจะลงไปด้านนี้นะครับลงกลับไปชั้น 3ลงกลับไปชั้น 3นี่ครับที่บอกเมื่อกี้ครับเป็นเรื่องของศีลเจตนานะครับข้างล่างเขาจะมี งานอะไรสักอย่างเกี่ยวกับธรรมะ อันนี้ยังอยู่ชั้น 3เดี๋ยวจะวนลงไปอีกชั้นหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวจะลงไปนะ แล้วก็วนลงมาชั้น2นะครับ อันนี้ก็เดินออกมาครับที่ชั้น2ที่จะสามารถที่จะเดินออกไปที่ BTS ได้นะครับ ครับตรงนี้ก็ในมุมอีกมุมหนึ่งของตลาดน้ำชั้น2นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปอีกชั้นเดี๋ยวจะพาลงไปชั้น B นะครับ ไปชั้น B ไปดูชั้นที่เป็นร้านอาหารที่เป็นแบรนด์เนมนะครับ ลงไปชั้น B เอาเดี๋ยวไปดูชั้นอาหารแบรนด์เนมกันนะครับ นะครับลงมาก็มี นินิ เชตกิล สุกิยะ ข้าน้อยชาบูอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ ฝั่งนี้จะเป็นคาติยะนะครับคามุ โออิชิ ลองมาทางนี้ดูบ้างนะครับทางนี้เป็นพิซซ่า มีโซชอน นะครับแล้วก็เขามีลึกเข้าไปข้างในเลย อีก นะครับแล้วก็ด้านนี้ จะมีเครื่องดื่ม ก็มีแบรนด์เนมทุกยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบมีหมดแน่ๆที่นี่ Potato Corner นะครับ ส่วนนี้เขาแสดงงานอยู่ชั้น B นะครับชั้น B คนธรรมดา ตรงนี้แล้วก็มี S&P มี S&P นะ มีซันตาเฟ่ เอาว่านั่นก็คือชั้น B ทั้งหมดนะครับที่เดินมานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับขึ้นไปแล้ว คือ วันนี้เท่ากับครบนะครับ ครบหมดเลย5ชั้น เราก็เดินไปครบหมดเลยนะครับ5ชั้นแล้วก็นี่คือบรรยากาศตลาดน้ำนะครับ ที่ยังสว่างไสวอยู่แล้วก็ ก็มายืนสรุปกันด้วยบรรยากาศของตลาดน้ำนี่นะครับ ก็คือว่าตลาดน้ำก็คือยังคงเดิมยังมีอีก2วันนะครับ สิ่งที่เห็นมาใหม่นี่ก็คือเป็นเรื่องของธรรมะนะครับ เรื่องคนธรรมดานะครับ อยู่ชั้น B แล้วก็ส่วนชั้น1จากเครื่องนอนเขาก็เปลี่ยนแล้วนะครับมาเป็น เสื้อผ้าสตรีและบุรุษนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ แวะมา เที่ยวกันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ